ลักษณะคู่หรือแฟนของคุณนะจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่มีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวมีความมั่นใจในตัวเองอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีก็ได้มีหลักมีฐานมีความมั่นคงนะคะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีอาจจะทำงานที่มีตำแหน่งนะเป็นคนใหญ่คนโตเป็นคนที่อยู่ในระดับหัวหน้างานผู้จัดการ เป็นผู้บริหารนะ เป็นคนที่ทำธุรกิจเองก็ได้นะคะจะเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถเป็นคนศักยภาพสูงมีโอกาสจะเป็นคนที่มีตำหนิก็ได้นะเป็นคนที่มีครอบครัวมาแล้วแต่งงานมาแล้วมีลูกติดเป็นม่ายนะเคยมีประสบการณ์ความรักมาก่อนเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคู่ของคุณมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวแต่ในขณะเดียวกันก็มีความอ่อนโยนในตัวเองเนาะ เป็นคนรักน้ำรักปลารักสุกุระ <laughs> เป็นคนที่รักเด็กนะ แล้วก็เป็นคนที่รักสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะลักษณะคู่หรือแฟนของคุณในอนาคตจะเป็นลักษณะนี้อะไรอีกและที่เป็นบ่งบอกถึงลักษณะของเขานะเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้เป็นคนทำงานนะเป็นคนขยันทำมาหากินเป็นคนขยันทำงานนะเป็นคนที่ รับผิดชอบต่อหน้าที่มีความรับผิดชอบสูงเป็นคนมีความรับผิดชอบอะนะเป็นคนที่ขยันทำมาหากินเป็นคนที่มุ่งมั่นในการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักสร้างฐานเป็นคนขยันทำงานมากเขาอาจจะไม่ได้หวานแหววหวือหวานะแต่ต้องบอกว่าเขาจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงหรือว่าเป็นคนที่ เอางานเอาการนะอาจจะเป็นในลักษณะนี้อะไรอีกที่จะเป็นลักษณะของแฟนหรือว่า คู่ของคุณในอนาคต ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเป็นคนใจดีนะเป็นคนใจดีมีโอกาสว่าอาชีพการงานของเขาอาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก็ได้นะอาจจะเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นคุณหมอนะคะ เป็นทหารพยาบาลทหารพยาบาลตำรวจเป็นคุณหมอทหารคุณหมอตำรวจหรือทำเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอะไรต่างๆนะอาจจะเป็น Emergency ก็ได้นะเป็นกู้ภัยก็ดีนะเป็นกาชาดก็ดีทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ หรืออาจจะ เป็นคนที่ค้าขายทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอาหารและยาอะไรต่างๆก็ได้หรืออาจจะเป็นเทรนเนอร์ก็ได้นะเป็นเทรนเนอร์ดูแลสุขภาพก็ได้นะหรืออาจจะเป็นคนที่เป็นโค้ชในเรื่องของสุขภาพเรื่องของอาหารนะหรือทำเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินเรื่องของ สุข ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็อาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวด้วยก็ได้นะคะทำเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวทำเกี่ยวกับเรื่องของ ทำเกี่ยวกับเรื่องของเด็กด้วยก็ได้นะคะมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะหรืออาจจะทำงานอะไรเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจอะไรอย่างเงี้ย นะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะลักษณะของคู่ของคุณในอนาคตจะเป็นแบบนี้อ่ะขอเพิ่มอีกสัก2ใบละกันลักษณะคู่ของคุณนะเป็นอย่างไรนะ เป็นคนใหม่นะดูจากพลังงานตรงนี้นะไม่ต้องถามเลยคนใหม่คนเก่ามีโอกาสเป็นคนใหม่ๆนะเป็นคนใหม่ๆเลยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะลักษณะคู่ของคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงเขาจะมาพร้อมโชคลาภ เขาเข้ามาในชีวิตคุณคุณจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นในชีวิตด้วยนะคะอ่ะสุดท้ายค่ะนะคะลักษณะของเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ มีแผนในชีวิตนะมีแผนในชีวิตมีความ คือต้องบอกว่าเขาน่าจะเคยมีประสบการณ์ความรักมาแล้วแล้วเขาเพิ่งจบไปแล้วตอนนี้การที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณคือเขากำลังจะต้องการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตเลยนะเพราะนั้นแล้วเขาเข้ามาด้วยความจริงจังจริงใจเอาจริงนะดูจากพลังงานตรงนี้เนาะและนี่ก็คือลักษณะแฟนหรือคู่ของคุณในอนาคตนั่นเอง